เติมจ่ายตามช่อง เข้ามาบีบ เวลาเขาบีบ อยู่ในผู้รักษาประตู สิบห้า อบต.พระกลางทุ่งมองวางบอลลูกนี้แรงไป ออกหลัง ลูกตั้ง จากกรอบประตูของหลักศิลาเอฟซี หลักศิลาเอฟซีโดยผู้รักษาประตูวาง ไม่ทันลูก ออกข้างเป็นลูกทุ่มของ อบต.พระกลางทุ่ง ผมยาวขนานเส้นมาลูกนี้ กรรมการ อาชี้นะครับ ไม่เป็นไร ผู้รักษาประตูของ หลักกีฬาไม่ได้ยืนหน้ากรอบประตู วางบอลมาในแดนกลางลูกนี้โอเวอร์เจ็ดของหลักศิลาไป ตามเส้น ลูกออก กลางทุ่งได้ทุ่ม กลางทุ่งครองบอล ลูกนี้ปัง ไปตามเส้นมา การเป่าลูกนี้ ลูกฟาว วางบอลมาให้สิบเอ็ด เอ็ดทันไม่ทันลูกนี้ยังถึงบอลอยู่พลิกหลบ หลบใจใจให้ คืนให้สิบเอ็ด สิบเอ็ดตายตัดเข้าใน ผ่านไปสิบเก้าของหลักศิลาเอฟซี วางบอลหน้าประตูลูกนี้ดูบอลลงไม่ทัน มันกระจอกไปถึงมือผู้รักษาประตูของอบต.พระกลางทุ่ง วางบอลยาว ลูกนี้เคลียร์ทันไม่ทัน ลูกออกอบต.พระกลางทุ่งจะได้ทุ่ม พระกลางทุ่งได้ทุ่ม ถึงให้โลก ถูกบังอ่อนลูกนี้ล็อก ยังเคลียร์ไม่ได้โดนเคลียร์ทิ้งออกมา อบต.พระกลางทุ่งได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ให้สี่ สี่ คืนหลังวางเจ้าเลยทีถึงยิงขึ้นผ่าน อยู่ในแดนของนักกีฬาลูกนี้ซัดไม่ว่าเลย เป็นบอลของอบตพระกลางทุ่ง คืนหลังให้สิบเอ็ดสิบเอ็ดเล่นไปเลยเลนกลาง ลูกนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้เจ็ดเจ็ดไม่รีบ ไหลตามเส้น เจ็ดทำนักกีฬาเจ็ด ไม่ยากได้ได้เลย อาจารย์ว่ากันนะ อาเจนนะครับ เอาไม่สองตัวเลยไม่มีใครพูดช่วยเลย นะ เอาผู้บอลผู้เพลงมา
สองสอง เคลียร์บอลออกนะครับ
กีฬา
ปล่อยบอลออกให้อบตได้ ให้เพื่อนมาเติม ในเก้า เอาไอ้หก หกของ โยนเก้าฝั่งลูกนี้เคลียร์ โอ้ให้ผู้รักษาประตูรับไว้ กีฬาเอฟซี
ลมเด้อลมเด้อ
บอลมาให้สิบ พลิกบอลลูกนี้ กันในแดนกลางลูกมาเข้าทางของอบตพระกลางทุ่งจ่ายไม่ตรง ตรงเพื่อนขึ้นหลัง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ลูกนี้ เป็นห้าสิบห้าสิบ ก็ไม่ต้องไป บอลของ อบตพระกลางทุ่งลูกนี้ ให้คอนเนอร์ลูกเตะมุม อบตพระกลางทุ่งได้เตะมุมเลยด้วยเจ็ด สามเจ้าลูกนี้ แรงไป บอลล้น การเป่า ก็จะเป็นบอลของอบตพระกลางทุ่ง เจ็ด อบตพระกลางทุ่งเข้าซ้ายลูกนี้ตัดสินใจยิงบอลบล็อกไว้ได้ ลูกยังไม่ออก มาบอลข้าม ให้สี่สี่ให้เก้า เอาล็อกหลบเข้าซ้ายพันแล้วลูกนี้เฉียวเสาออกไป การ ก็ยังเป็นบอลของ อบตพระกลางทุ่งได้เตะมุม ลูกนี้ โดนเคลียร์ออกไป บอลด้วยครับ ตุ๊กตุ๊กหนูครับบอลมาด้วย นี่ครับขอบคุณครับ ครับ ถ้าใจดีก็ขอรายชื่อด้วยนะครับเพราะว่า ผู้ภาคนี่จะได้รู้ชื่อ รู้เบอร์นะครับ ก็คงจะเป็นรอบลึกๆนะครับรอบชิงนะครับอาจจะประมาณนั้นนะครับ ใส่มือแล้วก็ชื่อด้วย อยู่ในแดนของลักศิลาเอฟซี อบตโหมหนักนะครับตอนนี้ แต่ก็ยังไม่ผ่านเพราะตัดสินใจสั้นลูกนี้ กระสอบนะครับแต่ยังรับไว้ได้ ใจว่างยาว มาเข้า ทางของอบตพระกลางทุ่ง วางยาวอีกครั้งหนึ่ง ลูกทุ่มของ อบตพระกลางทุ่ง เบอร์สี่ เอาหน้าประตูลูกนี้ การไม่ว่าอะไรไปเล่นต่อ อามา ลูกนี้ การเป้าครับ ถือว่าเป็นลูกอันตรายนะครับ โดยเจตนา ดุลพินิจของกรรมการนะครับ จะได้ปั่นฟรีคิก โดยเบอร์สิบของลักศิลาเอฟซีจะเป็นผู้ ยิงลูกนี้โอ้โห super save นะครับคาน ต้องเขาไปฟังกับการเป่า การเป่านะครับ ให้ อบตพระกลางทุ่ง ลงลง บอล สู้กันในแดนกลางนะครับลักศิลาเอฟซีจ่ายตามช่องตรงนี้ตัดเข้ากลางไม่มีเพื่อนมาเติม ยังของบอลอบตพระกลางทุ่งเบอร์หก
เบอร์หก
ไม่รีบ ให้เจ็ด
ลง
เที่ยวไป อบตพระกลางทุ่งได้ทุ่ม โดยเบอร์หก หน้าประตูลูกนี้ปังมิด ตัดสินใจเคลียร์ออกมา ก็ยังเป็นบอลของพระกลางทุ่ง ลูกนี้ไม่ทะลุนะครับ บอลทุ่ม ตักศิลาเอฟซีวางยาวไปแดนหน้าลูกนี้ ลึกเข้ามือผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตู ออกบอลมาให้เก้า เอามาขึ้นหลังให้สิบเอ็ด เอ็ด เอ็ดได้ให้สี่ โดนเคลียร์ออกไปโดยผู้เล่นของตักศิลาเอฟซี ต่อว่ากลางทุ่มจะได้ทุ่ม แล้วลูกนี้พลิก มันไม่เข้าทางของพระกลาง เอฟซี เอฟซี ไหลทางช่อง โดนพลิกขึ้นหลัง ในสิบห้า ที่ปล่อยออกไป ไหลเอฟซีได้ทุ่ม ในสิบ ในสิบสองสิบสองคืนให้ผู้รักษาประตู เปิดมาแดนกลาง เป็นบอลของตักศิลา เข้าทาง ทางของอบตพระกลางทุ่ง ลูกนี้จะได้ยิงขึ้นไปอีก คืนหลัง ยังเป็นบอลของ ของอบตพระกลางทุ่ง เบอร์หก คืนให้สิบเอ็ด ต่อขึ้นก็คืนหลัง ไม่ได้แน่หน้า ยังเป็นบอลของอบตพระกลางทุ่ง เบอร์หก เบียดเข้ามา หลังจากที่ตัดสินใจกระดกบอลลูกนี้ลึกผู้รักษาประตู ประตูออกบอลเร็ว สาม สามให้เก้า ต้องบอลตัดสินใจยิงไกลลูกนี้ การ ไม่ว่าอะไร รักษาประตูของตักศิลาเอฟซี ตักศิลา ลาวางยาวในแดนหน้าพระเจ็ดลูกนี้สนามตู เกี่ยวไว้ มันตกอยู่ในแดนของอบตพระกลางทุ่ง ตามจ้องในสิบสาม มีพลิกกันอยู่ มาตามมาไม่เจอลูกนี้สั้น เอาออกไป ศิลาศิลาจ่ายตามเส้นให้สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดพลิก ให้ผู้รักษาประตู มีกรรมการเป่าแล้วหรือว่าเจตนา เอาเลยครับกติกาส่งให้คืนผู้รักษาประตู โดยเจตนา แล้วฝากโทรศัพท์นะครับใครโทรมาก็รับเลย เวลา เอฟ ซี นะครับ จะได้ ปั่นฟรีคิกระยะ ยี่สิบหลา ใจ ตัดแล้วลูกนี้ชนกำแพง โอ้ต่อโคตรเคียวออกมา เล่นเร็วนะครับอบตวัดกลางทุ่ง แต่ยังไม่เข้าทางของลักศิลาลักศิลาขึ้นหลัง คืนหลังก็ยังไม่เข้าทางของ กรรมการเป่านะครับ แฮนด์บอล สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ อบตอบตจะได้ ลูกฟรีคิกนะครับ เบอร์ห้า มาคูมา ไปตลอด ไอ้ ตามคา หมดเวลาขึ้นแรกสกอร์ยังไม่ขยับศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่นี้สูสีนะครับ คู่นี้ ถือว่า มวยถูกคู่นะครับ